ครับก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผ่าน ช่อง YouTube นะครับประภาสขอพิมายนะครับวันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจาก เวลาน้อยนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็ล้างผิวมานะครับ ด้วยน้ำอุ่นนะครับและ ยาสีฟันนะครับขัดนะครับ ก็ ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับกับผงขมิ้นนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะลองผงขมิ้นนะครับ เนื้อหามวลสารก็ถือว่า เยอะนะครับองค์นี้นะครับ ก็ได้ ขยายดูนะครับ กล้อง 500 500x นะครับ ไม่ใช่ 1000x นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเม็ดขาวขุ่นขาวมนขาวใสนะครับ ก้านธูปนะครับฐานก้านธูปนะครับ ก็มีให้เห็นนะครับในองค์พระนะครับ ครับก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เข้ามาชมนะครับ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ต่างๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ พิเศษก็ FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจากเวลานะครับไม่พอนะครับ ต้องล้างเครื่องใหม่นะครับเนื่องจากข้อมูลเต็มนะครับ ครับก็ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ล้างแล้วนะครับล้างแล้วนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่ครับฝากอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ท่านสนใจนะครับ องค์ไหนครับก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ย้อนดูในคลิปได้นะครับองค์ไหนที่พอสมควรที่จะ หาบูชาไปเป็น
เออกินข้าว
สิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเองได้นะครับก็
พริกนะ
อืม
ยินดีนะครับ
ทำงานไม่ได้เลย
ที่จะแบ่งปันนะครับ องค์นี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับก็
ทำของใคร
จะเป็น
ทำของใคร
มีงานจะยังไม่ไปทำ
เนี่ยของใคร
ไม่รู้จักชื่อทำไปลง
อ๋อ
ทำงานลง
งานลง
อืม
ทำอะไร
ทำลำไย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายเป็นเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ
ทำลำไย
เหมาลำไย
คลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็ต้อง
ไปทำลำไย
โอ้
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ทำลงเหรอ
อืม
เออ ตัดหญ้านี่ตัดกี่วันเนี่ยตรงเนี้ย ตัดสมมติ